แม่สีนวลชาแนลสวัสดีคะ่ะพบกันวันนี้วันพฤหัส,สบดีที่26กันยายนนะคะอีก4วันก็จะได้ทราบผลรัฐบาลไทยงวดวันที่1ตุลาคมแล้วนะคะพี่ๆเนาะอีกแค่ไม่กี่อึดใจเดียวเองมีเลขในใจบ้างหรือยังเอ่ยซื้อรอตตอรี่เลขไหนไปแล้วบ้างนะคะก็ คอมเมนต์ comment, พูดคุยกับแอดมินด้วยเนาะแล้วก็บอกด้วยนะคะว่าภาพเสียงเป็นยังไงนะคะภาพเบลอไหมภาพชัดไหมเสียงเบาเสียงดังรบกวนคอมเมนต์บอกแอดมินทีนะคะแล้วก็ก่อนจะไปรับชมเนื้อหาแนวทางย้ําเตือนทุกคลิปนะคะทางช่องสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยที่ถูกกฎหมายเพียงเท่านั้นนะคะมาเริ่มที่แนวทางแรกกันเลยนะคะไก่โต้งเนาะไก่โต้งมีคนถามหายเยอะเหมือนกันก็เพิ่งปล่อยออกมาช่วงสายๆของวันนี้นะคะ ก็ผลงานของวันวันที่16กันยายนผลออก66237นะคะตัวเลขนะคะตัวเลขของอลูกเต่านะคะมี1023รู้สึกว่าถ้าเป็นเลขวิ่ง2และ3นะคะก็จะเข้านะคะคุณแม่คะผลออก6237นะคะแล้วก็ส่วนใครเนาะบางคนเขาก็ตีเลขเป็นนั่นแหละเขาก็อาจจะมองว่า1เป็น7นี้นะคะทุกคนเนาะ เคยเห็นคุณแม่แม่คุณพ่อพ่อตีเลขกันหนึ่งกับเจ็ดนี่เขาก็จะชอบจับมาใส่กันเนาะถ้าใครมีดวงหน่อยก็อาจจะจับหนึ่งสามเจ็ดสามีนี้นะคะทุกคนก็อาจมีโอกาสถูกได้ใช่ไหมเอ่ยเนาะอันนี้แอดมินก็พูดตามที่เคยเห็นแม่แม่ยายๆแถวบ้านเขาเล่นกันนะคะเขาชอบซื้อเขาชอบซื้อเลขซื้อเบอร์กันแบบนี้เนาะ,ะมาดูของงวดวันที่หนึ่งตุลาคมนะคะลูกเต๋านะคะลูกเต๋าหนึ่งตุลาคมนะคะพี่พี่แคบหน้าจอนะเลขนะคะจะมีหนึ่งสองสี่เจ็ด 2> 1, นึ่งสองสี่แล้วก็เจดนะคะแอดมินก็จับให้นะ,ะแอดมินจับให้เป็นชุดเจาะสองตัวนะคะก็คือหนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งเจดสองสี่สองเดแล้วก็4ี่เจนะคะทั้งไปแล้วก็กลับนะคะพี่ๆก็ลองเอาแนวทางไก่โต้งนะคะไปพิจารณานะคะหรือว่าเอาไปเทียบชนกันกันกบใบสำนักแนวทางอื่นที่แม่นๆก็ได้เนาะแอดมินก็ชื่นชอบตัวเลขหรือว่า การนําเสนอของแนวทางนี้มากมากเลยนะคะเป็นรูปไก่ต่งเป็นรูปน้องไก่น้อยสีทองแล้วก็มีลูกบากน้อยๆนะคะเป็นตัวเลขเนาะชอบการครีเอทการนําเสนอแนวทางเขามากๆเลยนะคะ,ะเดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะว่า1นตุลาคมนี้ผลจะเป็นยังไงมาดู fc ใจดีกันต่อนะคะแอดมินย้อนผลงานเก่าให้2งวดน้าก็คือ1กันยายนซอผ่านนะคะให้ศูนย์มาบนเต็มเ็มเลยเนาะเลขวิ่งก็เข้านะคะ6มาทั้งหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยเลย แล้วก็มางวดวันที่16กันยายนที่ผ่านมาผลออก6237ชุดเจาะ fc ใจดีหลุดนะคะเลขวิ่งก็หลุดเนาะเดี๋ยวมาตามต่องวด1ตุลาคมนี้กันเลยนะคะ fc ใจดีให้เลขวิ่งก็คือ4ชุดเจาะนะคะมีแค่3หางน้อยหางมากเลยนะคะพี่พีก็ถือว่าน่าติดตามอยู่เนาะ8494แล้วก็04นะคะ8494แล้วก็04เนาะ แอดมินรู้สึกว่า8ปสีนี้ก็ตรงก,กันกับหลายสำนักเลยนะคะก็ได้คัดเอาสำนักเด่นๆมาให้นะคะเลข8ปสีเป็นเลขที่น่าติดตามอยู่อย่างเช่นเลขของอาจารย์ต้อยนะคะเลขของอาจารย์ต้อยเนาะก,ก็มี84สีมาให้เห็นในชุด4คู่มาสจร,รันนะคะบนแล้วก็ล่างอาจารย์ต้อยนี่ก็ทําผลงานไว้ดบดีเลยะคะ่ะใครที่ติดตามอยู่ก็น่าจะพอทราบเนาะแล้วก็8ป4สี่สี่แปดนะคะแอดนุ่มสุพรรณที่แอดมินได้นาเสนอไปเมื่อวานในคลิปอีพีที่8เขาปล่อยรัฐบาลไทยมานะคะ ก็เห็นว่ามีเลข48นะคะเป็นเลขที่น่าจับตาม,มองอีกเลขหนึ่งเนาะเลข4884ถือว่าสวยมากๆเลยนะคะในงวดนี้นะคะเผื่อใครอยากตามน้อยแอดมินก็จับชนจับดูแนวทางใบนั้นใบนี้มาให้พิจาจรณานะคะมาต่อที่รูกชินนราชนะคะรู้สึกว่าสิมกันยายนทำผลงานไว้ดีเนาะ ให้เจเป็นตัวกลับล่างออก3 7เจ็ดลขวิ่งก็เข้าก็คือ3นะคะแล้วก็1ตุลาคมนะคะลูกชินาราปล่อยมาแล้วนะคะให้วิ่งรูด5ชุดเจาะ3ตัวคือ7 3 5นะคะเจาะสองตัวให้7 3 5 3แล้วก็7จหนะคะพี่ๆรู้สึกว่าเลข7 3นี่ก็ไปซ้ำกันกันกบงวดเก่าสิบหกกัญยายนเนาะก็มีโอกาสที่จะมาได้เหมือนกันนะคะเผื่องวดเก่าออกสา งวดหนึ่งตุลาคมก็อาจจะออกเจ็ดสามก็ได้นะคะเพราะว่าสังเกตดูรัฐบาลไทยชอบออกเลขวนๆเหมือนเดิมคล้ายๆทรงเดิมเนาะอย่างเช่นตาไทยกับตาลาวนี่ก็ชอบออกคล้ายๆกันนะคะทุกคนแอดมินก็เลยเอามานําเสนอให้นะคะ <c oughs> เผื่อมีคนอยากตามปกติไม่เคยนําเสนอใบแนวทางนี้นะคะอันนี้พอดีว่าติดตามเขาอยู่ก็เลยมานําเสนอแบ่งปันให้นะคะมาดูทายารัฐบาลกันต่อนะคะพี่ๆอันนี้เป็นแนวทางแอดวิศนุเนาะ หนูขออนุญาตย้อนชมผลงานให้2งวดนะคะก็คือ1กันยายนและ16กันยายน1กันยายนสองไม่ผ่านนะคะผลออก60694รู้สึกว่าจะเข้าแต่เล็กวิ่งเนาะก็คือ9มางวดวันที่16กันยายนผลออก66237รู้สึกว่าจะเข้าแต่เลขวิ่งเหมือนกันก็คือ7นะคะมางวดหนึ่งตุลาคมนะคะพี่ๆเตรียมแคบปหน้าจอนะสำหรับใครที่ติดตามทายาทรัฐบาลอยู่เนาะ กวอนนี้ให้เด่นมาที่0และ7เลขฟันก็คือ7 3ตัวเจาะให้078นะคะแล้วก็2ตัวมี7807 0871แล้วก็81นะคะอันนี้เป็นนวทางรัฐบาลไทยชุดเต็มนะคะของแอดวิสนุเนาะ เผื่อมีคนอยากตามนะคะก็ลองไปพิจารณาดูแล้วกันนะคะผลงานเก่าก็หลุดมา2งวดนะคะผเผื่อว่า,า,วะะาวที่3อาจจะเข้าก็ได้น้อพี่ๆเนาะเอาไว้ดูเป็นแนวทางแล้วกันต่อกันที่นะคะใบฟ้าพารวยอาจารย์กรกาลสินนะคะผลงาน16กันยายนซอกผ่าน,นะคะให้37มาล่างเต็มๆเ,เลยเนาะ,ะแอดมินจำได้ว่าของงวด16กันยายนคลิปใบฟ้าจะอยู่ในคลิปหน้าปกมิสเตอร์บอลนะคะแอดมินก็เหมือนแบบว่า ได้พูดไปจําได้อยู่เนาะพูดว่าอ่าใบฟ้านี่หลุดมาหลายงวดแล้วนะคะงวดนี้ขอให้เข้าแล้วก็แบบเพียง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 ไปนะคะเพราะว่ามีเลขที่แอดมินชอบนะคะก็ถูกเหมือนกันเนาะแอดมินก็ได้โชคเหมือนกันกับ37นะคะ ไม่รู้ว่าเกี่ยวกันหรือเปล่าอันนี้อาจจะไม่เกี่ยวน่แอดมินก็พูดเรื่อยๆไปเปลยไปงั้นแหละไซมอนคาถาไปนะคะเข้าเลยนะคะใบฟ้ามา37ล่างเต็มๆนะคะมาตามตอนหนึ่งตุลาคมนี้กันเลยนะคะพี่ๆเตรียมแคปบหน้าจอเนาะแอดมินคิดว่าน่าจะได้เห็นกันหลายท่านแล้วแหละหนึ่งตุลาคมใบฟ้าพารวยอาจารย์กรกัลสินนะคะเลขวิ่งนะคะไม่ได้มาขึ้นโชว์ให้เลยเนาะเลขวิ่งอาจารย์ให้วิ่ง0ูน evet. ย์และ3เนาะอาจารย์เจาะให้0ูนย์หนึ่งศูนย์สามแล้วก็ศูนย์สี่ แล้วก็31มหนึสามสามสนะคะลองพิจารณาดูแล้วกันเนาะมีแค่6คู่เอกก็ถือว่าเป็นเลขที่น่าจับตามองเหมือนกันเพราะว่ามีเลขสวยนะคะทุกคนเนาะสวยไหมคะเนี่ยแม่แม,แม่คอมเมนต์ทีเนาะชอบไหมแนวทางนี้ใบฟ้าจานกรกรสินนะคะมีเลขที่ถูกใจไม่เอ่ยแล้วก็ชุดเจาะสาตัวจานกรให้สี่ศูนย์สามศูนย์สามสองแล้วก็หนึสาสี่นะคะ ก็ใครที่ตามก็แคมหน้าจอไว้พิจรนารณาเนาะไปจิ้มลอตเตอรี่ไ้แล้วกันนะคะวันนี้วันที่26ก็ยังทันอยู่นะคะอีก4วันก็จะได้รู้ผล1ตุลาคมนี้กันแล้วนะคะ,ะเดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมกันเนาะว่าผลงานอาจารย์จะเป็นยังไงก็ขอบคุณอาจารย์ด้วยนะคะมาดูแนวทางรัชนกมีโชคกันหน่อยนะคะแอดมินไปได้ชุดสรุปล่างงวดวันที่1ตุลาคมนี้มาเนาะ พี่พแคปหน้าจอไว้เลยนะแอดมินแนะนำรัชนกมากเลยเพราะว่าสูตรเขาเดินดีไหลดีทั้งรัฐบาลไทยแล้วก็ตำารลาวนะคะขออนุญาตพูดนอกเรื่องนะคะตำารลาาเมื่อวาน3ตัวแตกเลยนะเนาะของรัชนกมีโชคมาเต็มๆเลยนะคะ596แบบเต็มๆตรงๆเลยนะคะ596แล้วก็96นะคะใครที่ได้โชคกับรัชนกบ้างเมื่อคืน <c oughs> แอบแซ่บแอบนัวกันยกใหญ่เลยนะเมื่อวานอะ มาเข้าสู่รัฐบาลไทยกันต่อนะคะผลงานล่างสิบหกกันยายนสอบผ่านนะคะพี่ๆขาสอบผ่านเดอ้อให้เจ็ดสามเนาะเป็นตัวกลับผลออกสามเจ็ดเลยวิ่งก็เข้านะคะโอ้หอ ทำผลงานไว้ดีมากๆเลยนะคะมาดู1ตุลาคมนี้กันเลยนะคะเขาก็จะมีสูตรเขาน้อสูตรราชนกมีโชก็10ล่างให้ 8x แล้วก็ 4x หน่วยล่างให้ x7 แล้วก็ x4 นะคะมาจับคู่ให้เป็นชุดสรุปล่างชุดเต็มนะคะชุดเต็มนะให้วิงรู4เจาะให้ c7 ส3เบิ้ล4.4เน้นที่4.7นะคะพี่ๆชอบไหมเอ่ยนะคะรู้สึกว่ารัชนกวันนี้จะชอบ4เป็นพิเศษนะคะเนาะทั้งมีเบิ้ลให้ด้วยเนาะ4.4แล้วก็เจาะอีก3ตัวก็ติด4มานะคะก็แอดมินก็ชอบเหมือนกันนะคะเลขติด4ีวันนี้เนาะลองพิจารณาดูแล้วกันเนาะเอาไปซื้อลอตเตอรีร่ไว้นะคะแม่ๆเด้อทันอยู่แหละในแอปเป่าตรงเป่าตังอะใบละ80บาทนะคะไม่ได้ ไม่ได้ค่าโปรโมทช่วยเขาหรอกแต่ว่าชอบซื้อในแอปเป่าตังนะคะอ่ะแคปหน้าจอไว้นะคะพี่ๆเอาไว้พิจารณาเนาะเดี๋ยวถ้าเขาปล่อยเป็นชุดเต็มบนมาเดี๋ยวหนูจะมาอัปเดตให้อีกทีเด้อมาดูเลขดับบนของราชนกมีโชกันหน่อยละกันนะคะจะมีดับบน2อสีนะคะก็คือสีแดงและสีดา สีแดงนี้สูตรสอบผ่านลายดีเดินดีมากๆเลยนะคะก็ให้โฟกัสที่สีแดงเป็นหลักแล้วกันเนาะส่วนสีดําก็ยังมีหลุดอยู่อย่างเช่นงวดวันที่16กันยายนที่ผ่านมานะคะสูตรใบสีแดงสอบผ่านให้ดับบน7นะคะผลออก662เนาะก็ไม่มี7มาให้เห็นส่วนดับบนสีดํางวดวันที่16กันยายนให้ดับบน2นะคะก็คือผลมันออก662สูตรไม่ผ่านนะคะมาดูหนึ่งตุลาคมนี้กันเลยเนาะให้ดับบนนะคะถ้าพูดง่ายๆนะคะพูดง่ายๆเลยเนาะ ก็คือว่าดับบนของราชนกมีโชคอย่าซื้อเลขที่ติด5นะคะแล้วก็ใบสีดำก็คืออย่าซื้อเลขที่ติด8นะคะเนาะอธิบายแบบเข้าใจง่ายๆแล้วกันเนาะ mm hmm. เพราะว่าบางท่านก็ยังไม่เข้าใจภาษาเลขตอนแรกๆหนูก็ไม่ค่อยเข้าใจนะคะว่าเอ๊ เลขดับบนมันคืออะไรเลขรับประทานบนมันคืออะไรงงไปหมดเลยนะคะพี่พีเนาะดับบน5แล้วก็ดับบน8นะคะว่าไปตามสูตรของราชนกมีโชคนะคะแล้วก็แอดมินอยากแนะนำนะคะ แนวทางของรัชนกมากเลยนะคะเพราะว่าสูตรเขาเดินดีไหลดีมากเลยทั้งรัฐบาลไทยแล้วก็ตำลาวนะคะแล้วก็แอดมินเอาแนวทางรัฐบาลไทยของแอดฟินิกมาอัปเดตให้ล่าสุดนะคะนี่เป็นล่าสุดเลยนะก็คือว่าช่วงแรกๆเขาปล่อยเป็นชุดสาวสวนแตงมานะคะรัฐบาลไทยของแอดฟินิกนี้เข้ามาหลายงวดติดแล้วนะคะตั้งแต่สันจรแล้วก็มา16กันยาเยนก็สอบผ่านเนาะ แล้วก็มารุ้นดูงวันนี้กันว่าจะเป็นยังไงนะคะอันนี้เป็นชุดสาวส่วนแตงนะก็ให้เจาะ01 03 05 91 93 95แล้วก็69ชุด3ตัวของฟินิก305 195แล้วก็095นะคะ095นี่ถูกใจแอดมินเลยสัทีเดียวนะคะอืมจิตใจมันชุ่มฉ่ำนะคะเห็นเลขนี้แล้วก็ใบแดงขวามือนะคะเป็นอัปเดตล่าสุดของฟินิกนะเห็นบอกว่าสายในบอกถ้าหกมา100%นะคะต้องมา 606163แน่แเน้น6116ขอให้โชคดีเป็นของพวกท่านนะรู้สึกว่าเลขที่ติดหงนี้เข้ามาหลายงวดติดแล้วนะคะถ้าเราไปย้อนดูสถิติผลรัฐบาลไทยเนาะแม่ๆลองไปย้อนดูก็ได้เดอ้อก็แอดมินก็แนะนำนะคะว่าให้ซื้อเลขติดหกไว้นะคะเนาะเพราะว่าสังเกตเห็นเลขหกมาซะแบบหลายงวดเลยนะคะแล้วก็ถ้ามีอัปเดตอีกเนาะเดี๋ยวหนูจะมาตามเก็บมานำเสนอให้ละกันนะคะสำหรับวันนี้แม่สีนวลชาแนลสวัสดีคะ่ะ